สวัสดีครับ Breakthrough Physics ฝ่าด่านฟิสิกส์นะครับ ข้อต่อไปก็จะเป็น ข้อ 8 ของฟิสิกส์สามัญ 2562 นะครับ ข้อ 8 เนี่ยคิดว่านักเรียนทุกคนทำได้แน่ๆ 4 คะแนน แล้วก็ใช้เวลาน้อยมาก เป็นโจทย์เกี่ยวกับสมการนิวเคลียร์นะครับ ง่ายมากๆ ข้อนี้เชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้หมดเรามาดูโจทย์ก็ถามอะไรนะครับ เขามีสมการให้นะครับ สมการนิวเคลียร์ตรงนี้ให้ นะครับก็ถามว่า ธาตุในวงเล็บเนี่ยน่าจะเป็นธาตุใดนะครับ ง่ายมากเลยครับ เราดู เลขอะตอมก่อนครับ เลขอะตอมตรงนี้บวกกัน6นะครับ ตรงนี้4แสดงว่าเลขอะตอมของธาตุนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น2ดูดิมี2ไหม ก็มี2อยู่ ก็คือไม่ข้อ3ก็ข้อ4แล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้เลขมวลเท่าไหร่ครับ เท่ากับ12ตรงนี้เป็น8แสดงว่าเลขมวลของตรงนี้ต้องเป็นอะไร4ข้อนี้ก็ตอบเลยครับ เป็นอะไรครับ เป็นอนุภาคอัลฟานะครับ ข้อนี้เชื่อว่านักเรียนทุกคน ต้องทำได้นะครับ และว่าเป็นข้อที่ออกมาเพื่อช่วยนักเรียนมีคะแนนบ้างนะครับ เพราะข้อนี้ถือว่าง่ายที่สุดแล้วในจำนวน 25 ข้อนะครับ ก็อย่าประมาทนะครับ ปีนี้ข้อสอบในส่วนของนิวเคลียร์นี่ออกมาค่อนข้างง่าย บางปีก็ออกยากนะครับ ก็อย่าไปประมาทว่าทุกๆปีเนี่ยข้อสอบนิวเคลียร์จะออกง่ายแบบนี้นะครับ ก็ออกมาในลักษณะนี้มันก็มาเกือบจะปี2ปีแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็คงจะไม่ง่ายอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ขอให้นักเรียนทุกคน โชคดีครับ